หลายคนนะครับจะชอบเส้นพาสต้าที่มีส่วนประกอบของไข่ด้วยความนุ่มของเขานะครับ สูตรนี้เราจะใช้เส้นเฟตตาโยล่าเฟตตูชินีนะครับมาปรุงกับ Pesto ในรูปแบบครีมซอสครับ ใส่เกลือในน้ำต้มเส้นนะครับนำเส้นเฟตตูชินีลงต้มเป็นเวลา เจ็ด นาทีครับพาสต้าในรุ่นเฟตตาโยล่านะครับเป็นพาสต้ารุ่นที่มีส่วนประกอบของไข่ของ Agnesi นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเส้นเฟตตูชินีนะครับลักษณะการออกแบบเส้นของเขานะครับจะขดมาเหมือนรังนกนะครับซึ่งเป็น character ของเส้นสดนะครับเวลาที่เราสังเกตไปบนเนื้อสัมผัสของเส้นนะครับเขาจะมีขรุขระนิดนึงให้ความรู้สึกเหมือนมีเศษแป้งติดอยู่ตรงตัวเส้นซึ่งเป็น character ของเส้นสดนั่นเองครับเส้นที่มีส่วนประกอบของไข่นะครับจะได้เนื้อสัมผัสที่นุ่มกว่าสูตรนี้ใช้เวลาต้มอยู่ที่เจ็ดนาทีครับ สำหรับตัวซอสของเรานะครับส่วนประกอบก็จะมีเนยครับละลายเนยแล้วก็ใส่วิปครีมตามลงไปครับ ขั้นตอนทั้งหมดเราจะใช้ความร้อนต่ำๆนะครับ Pesto alla Genovese นะครับเป็น Pesto ที่มีส่วนประกอบหลักก็คือน้ำมันมะกอกกระเทียมแล้วก็ใบโหระพาอิตาเลียนนะครับสูตรนี้นะครับจะคลุกกับเส้นร้อนๆก็อร่อยแล้วสูตรนี้เราดัดแปลงโดยการใส่ครีมลงไปเพิ่มเพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสอีกรูปแบบครับ สำหรับการตกแต่งจานนะครับพลจะโรยหน้าด้วยส่วนประกอบหลักที่อยู่ใน Pesto นะครับซึ่งได้แก่ใบโหระพาอิตาเลียนถั่วพายนัทและพาร์มิซานชีสครับเรียกว่าเป็นพาสต้าสูตรง่ายๆเอาใจคนที่ชอบรสชาติของ Pesto ในรูปแบบครีมนะครับมาพร้อมกับเส้นพาสต้านุ่มๆลองทำกันดูครับ